เมื่อวานนี้จริงๆเราเล่าไปนะคุณผู้ชมครับว่าถ้าวันนี้ศาลมุกดาหารไม่มีการเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีน้องชมพู่วันนี้ทุกสายตานะฮะสื่อมวลชนคงต้องไปจับจ้องกันที่ศาลมุกดาหารครับแต่ว่าล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงประมาณสายๆเที่ยงๆศาลมุกดาหารแจ้งว่าได้มีการเลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปฮะเป็นปลายเดือนธันวาคมนี้เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการตรวจคำพิพากษาครับแต่ว่าอ้าวในเมื่อทุกฝ่ายจริงๆเขาก็เตรียมจะไปศาลอยู่แล้วอย่างเมื่อวานนี้ครับทีมทนายความของลุงพล-ป้าแต๋นนะซึ่งก็นำโดยทนายสุรชัยชินชัยครับเป็นหัวหน้าทีมทนายความนะของสำนักกฎหมายธรรมรังสีเมื่อวานนี้ครับก็แม่ศาลเพิ่งแจ้งอ่ะแต่ทนายความเขาก็ลงพื้นที่ไปแล้วอะฮะคุณผู้ชมฮะนี่เลยไปที่สนามบินนครพนมนะฮะลุงพลกับป้าแตนนะนายไชย์พลวิภาแล้วก็ป้าแตนสมพรหลาโพก็ไปรับทีมทนายความเนี่ยนะครับหลังจากที่จริงๆวันนี้เนี่ยศาลจังหวัดมุกดาหารต้องมีการอ่านคำพิพากษาคดีน้องชมพู่แต่ว่าเมื่อเลื่อนออกไปเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะหลังจากทนายมาถึงแล้วตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันช่วงประมาณ 4 ทุ่มกว่าเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับซึ่งลุงพลก็เปิดใจพร้อมกับทีมทนายความลุงพลบอกเลยไม่ว่าผลจะออกเป็นบวกหรือลบตัวเองกับป้าแตนน้อมรับในการตัดสินของศาลถ้าผลออกมาเป็นลบ ก็ยืนยันเลยฮะคงต้องสู้กันถึงศาลอุทธรณ์แน่นอนแล้วยืนยันตลอดเวลาที่ผ่านมาผู้ชัดเจนมาตลอดว่าวันที่น้องชมพู่หายผมไม่ได้อยู่กับน้องและทุกวันนี้ลุงพลบอกเลยมันก็ไม่มีคำตอบเลยสรุปแล้วใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่แล้วการสอบพยานที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะข้อมูลตรงนี้ที่ลุงพลกับทนายสุรชัยพูดตรงกันก็คือ มันไม่ได้มีการพูดอย่างชัดเจนอะ แล้วชี้ไปว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ ทีนี้ถามเลยในฐานะที่เป็น ลุงของน้องชมพู่อยากจะบอกอะไรกับน้องลุงพลบอกเลยลุงกับป้าเนี่ยจะทำให้ดีที่สุดในการติดตามตัวผู้ที่กระทำความผิดถ้าหากว่ามันมีจริงซึ่งลุงพลกับป้าแตนบอกเลยนี่ฮะ ถ้าหากมีคนร้ายจริงๆก็อยากให้น้องได้รับความยุติธรรมลองไปฟังเสียงของลุงพลนะไชย์พลวิภาครับผม
อยากบอกอะไรน้องชมพู่คะถ้าวิญญาณน้องรับรู้
ก็ ลุงป้าก็จะทำให้ดีที่สุดในการติดตามหาผู้ที่กระทำความผิดถ้ามันมีจริง ก็อยากให้น้องได้รับความยุติธรรมนะครับ
ส่วนป้าแตนสมพรหลาโพฮะคุณผู้ชมฮะ เห็นว่านักข่าวบอกว่ากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเลยตอนแถลงข่าว บอกว่าลุงกับป้าเนี่ยโดนใส่ร้ายป้ายสีอยากให้ชมพู่เนี่ยโดนจิตโดนใจให้คนที่ใส่ร้ายมันชิบหายวายวอดไปเลยขออภัยนะฮะเพราะว่าอันนี้เราก็พูดกันตามภาษาของป้าแตนที่ป้าแตนเขามีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้
ค่ะ
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็บอกว่ามั่นใจเลยถ้าน้องได้ยินนะถ้าชมพู่ยังอยู่ ชมพู่รู้อยู่แล้วว่าลุงกับป้าเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ นี่คือฝั่งของลุงพล-ป้าแต๋นนะแต่ถ้าฟังทางฝั่งของแม่น้องชมพู่แม่น้องชมพู่ก็บอกเลยจริงๆถ้าวันนี้ศาลมีคำพิพากษาอย่างไรสู้ถึงฎีกาแน่นอนและที่สำคัญนะบอกเลยต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่เหมือนกันเอาละครับคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าศาลมุกดาหารได้มีการออกมาประกาศว่าเลื่อนการอ่านคำพิพากษาเพราะตรวจร่างคำพิพากษาอยู่และที่สำคัญที่ออกมาให้ข่าวนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะรู้ว่าวันนี้ถ้ามีการอ่านคำพิพากษานักข่าวมากันอุ้ยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ดังนั้นแต่อย่างไรก็ตามลุงพลกับป้าแตนยืนยันนะฮะว่าวันนี้จะเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็รวมทั้งมีรายงานว่าทางฝั่งของพ่อแม่น้องชมพู่ก็น่าจะเดินทางไปเหมือนกันนะอย่างไรก็ตามศาลบอกไม่อ่านคำพิพากษาแต่วันนี้เข้าใจว่าทั้งสองฝั่งน่าจะมีการไปที่ศาลเพื่อไปรับเอกสารยืนยันเพราะที่บอกปลายเดือนธันวาคมยังไม่ได้ลงวันที่ปฏิทินนะคุณผู้ชมว่าจะอ่านวันไหนเอาง่ายๆอย่างน้อยๆต้องก่อน29ธันวาคมแน่ๆฮะรู้แค่นี้ครับผมตอนนี้
ค่ะ อา ใช่